นี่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 อร่อยฮานของคุณชวนนะครับ ผมเอามากินสองกระปุก แต่ก่อนเนี่ย ผม มีอาการเขาว่าเส้นเลือดในสมองตีบ เลือดไปเลี้ยงสมองไม่พอ อาการมึนอาการวิงเวียนนี่อยู่มีอยู่เป็นประจำนะครับบางทีนอนหลับกลางคืนเนี่ย บ้านหมุนก็มี ผม สั่งซื้อน้ำมัน อร่อยฮานหรือน้ำมันสมุนไพรสกัดช่องจำปาของคุณชวนช่องจำปาเนี่ยมากินสองกระปุกครับราคาถูกมาก หนึ่งร้อยเม็ด ราคาแค่สามร้อยเก้าสิบบาทคุณชวนส่งให้ฟรี ตอนนี้ดูอาการผมแล้วผมเอามาไลฟ์สดได้อย่างสบายๆนะ เอามาไลฟ์สดได้อย่างสบายๆนะครับเพราะว่าอาการผมดีขึ้นมากนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็ขวดที่สองก็กำลังจะหมดผมว่าผมจะสั่งขวดที่สามต่อ นี่เป็นการสื่อสัมพันธ์กันนะครับในสิ่งที่ดีว่าเออเขา เราได้ผมก็สนิทสนมกับคุณชวนมานะครับ คุณชวนมาเนี่ยเราก็รู้ว่าคุณชวนเป็นนักร้องอีกต่างหากนะครับมีห้องอัดเสียงเป็นของตัวเองทำสปอตโฆษณาโน่นนี่นั่น
ครับผม
นะครับและเป็นคนที่มีอุปสัยดีน่ารักนะนะครับน่ารักมากคุณชวนน่ารักทีเดียวนะครับ นะครับแต่ว่าไม่รู้เป็นยังไงหน้าผมหน้าคุณชวนไปละไม้คล้ายคลึงกันแล้วก็โดยเฉพาะลูกชายของคุณชวนกับอิควานก็หน้าตากระไม้คล้ายคลึงกัน อัลฮัมดุลิลละห์ตรงนี้ก็เราอาจจะเป็น สิ่งที่อัลลอฮ์ทรงให้มานะคุณชวนนะผมว่าผมก็ดีใจมาผมได้กิน ผลิตภัณฑ์ของคุณชวนนี่น้ำมันสมุนไพรสกัด นะครับช่องจำปาหรืออร่อยฮานตามภาษาอิสลามเนี่ย ก็ทำให้เป็นว่า ร่างกายผมดีขึ้นตอนนี้ดีขึ้นนะครับและก็กำลังจะหมด ผมกินแค่วันละสองเม็ดแค่นั้นวันละสองเม็ดวันหนึ่งครั้งนะครับทำให้ผมสุขภาพดีขึ้นอะไรดีขึ้นนะครับแล้วก็สมองรู้สึกปลอดโปร่งแจ่มใส นะครับคุณชวนครับ ก็อยากจะบอกทุกคนว่าถ้าใครต้องการสิ่งนี้นะครับนี่ผมไม่ได้ มาต้องการที่จะมาคุยเพื่อ จะอย่างนั้นอย่างนี้นะครับเพราะว่าผมพูดจากใจเลยนะครับผมเชื่อมั่นในว่าพระผู้เป็นเจ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยทรงรู้ทรงเห็นในสิ่งที่ว่าผมพูดไปว่าเป็นยังไงถ้าเป็นสิ่งไม่ดีจริงเนี่ยผมไม่พูดนะครับ ขนาดว่าน้ำมันเนี่ยคนที่เป็นเบาหวานความดันน้ำมันสมุนไพรช่องจำปาเนี่ยหายครับ นะครับคนที่เป็นแผลเบาหวานเนี่ย แกะเอาน้ำมันมันเนี่ยครับมาทาราดลงบนแผลนะที่เป็นแผลเบาหวานเนี่ยมันจะหายเลย มันจะหายเลย นะครับมันจะหายเลยนี่ผมผมกินจริงๆไหนรูปไปไปเอาขวดนั้นสิขวดไอ้ไอ้อร่อยฮานะนะรู้รู้จักใช่ไหม
ครับผม
ว่าผมกินจริงๆนะครับผมกินจริงๆ ผมไม่ใช่พูดเล่นมันก็ไหมผมพูดจริงผมพูดจริงนะครับนี่คือน้ำมันอร่อยฮานของคุณชวนเนี่ยผมซื้อมากินสองกระปุกนะครับ นะครับสองกระปุกแล้วแล้วผมก็จะกินต่อไปเพราะมันดีต่อสุขภาพผมจริงๆนะครับอันนี้ก็สิ่งไหนที่ว่าเพื่อนๆของผมเนี่ย มีสิ่งที่ดีเนี่ยผมยินดีที่จะนำเสนอให้และจะมาบอกต่อ นะครับสิ่งนี้ ผมดีใจครับว่าผมได้พบกับคุณชวนแล้วก็ได้รู้จักกับคุณชวนในเฟซในเฟซเนี่ย แล้วก็ทำให้ผมได้มีวันนี้กับผลิตภัณฑ์อันยอดเยี่ยมของคุณชวนนะครับนะครับหนึ่งร้อยเม็ดนะครับ ราคาสามร้อยเก้าสิบบาทนะครับและคุณชวนก็ส่งฟรีให้ด้วยนะครับ วันนั้นก็ขอฝากเพื่อนๆไว้ด้วยว่าสิ่งนี้ดีมากนะครับสิ่งนี้ดีมากรายละเอียดต่างๆเนี่ย เป็นเป็นเป็นเพื่อนกับคุณชวนอยู่แล้วก็คุยกับคุณชวนได้นะครับคุยกับคุณชวนได้ ซึ่ง ก็มีความอะไรล่ะครับ รู้สึกว่ากว้างขวางมากในจังหวัดสตูลและก็จังหวัดใกล้ๆเคียงอะไรทั้งหลายเนี่ยที่เอาน้ำมันอร่อยหานไปกินนะครับ แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่อยู่ในโครงการของอาจารย์อับดุลรอมานพลสวัสดิ์พลสวัสดิ์นะครับซึ่งเป็น คน ดั้งเดิมเนี่ยมาจากนับถือศาสนาพุทธแล้วก็เข้ามาเข้ารับอิสลามแล้วก็มาเปิดบริษัทอยู่ที่ปัตตานีนะครับแล้วก็ ผมก็กำลังคุยกันอยู่ว่าเราจะ ยังไง จะดูว่าสิ่งนี้ดีเนี่ยเพราะไอ้โครงการสร้างความเข้าใจเปลี่ยนอาหารเป็นยาเนี่ย ทุกวันนี้ N โรค เอ็น ซี ดี เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรครับมาจากโรคภัยไข้เจ็บที่เกิดขึ้นในตัวเราเนี่ยโดยที่ไม่ใช่มาจากเชื้อโรคแต่มาจากอาหารการกินเพราะฉะนั้นเราต้องปรับ ปรับวิธีการกินนะครับปรับวิธีการกินเพราะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่มาจากผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมต่างๆที่มีขายกันเกลื่อนในตลาดเนี่ย มันจะทำให้ สิ่งเหล่านั้นนะครับกลายเป็นพิษต่อร่างกายกินเข้าไป เพราะนั้นทำไม ตามหลักศาสนาอิสลามเนี่ยก็มีบอกไว้ในสุเราะห์อัลรอมานนะครับในสุเราะห์อัลรอมานเนี่ย บอกว่าวิธีการกินที่ถูกต้องกินอย่างไร นะครับซึ่งท่านศาสดามุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยก็ได้บอกไว้ ว่ามนุษยชาติเนี่ยมนุษยชาติทุกคนเนี่ย ควรจะกินอาหารอย่างไรเพื่อให้เกิดประโยชน์และไม่เป็นพิษต่อร่างกายเพราะฉะนั้นโรคความดันก็ดีไขมันในเลือดก็ดีโรคหัวใจก็ดีโรคมะเร็งก็ดี นะครับโรคมะเร็งก็ดีเบาหวานก็ดี โรคเหล่านี้ส่วนมากมันล้วนแต่มาจากอะไรครับมาจากการกินไม่ใช่มาจากเชื้อโรคนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เราสามารถที่จะดูแลตัวเองได้นะครับจากเรื่องอาหารการกินนะครับจากเรื่องอาหารการกินนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีๆวันนี้ที่จะมาฝากกับเพื่อนๆนะครับแล้วก็ หวังว่าเพื่อนๆคงได้รับประโยชน์จากการไลฟ์สดของเรานะครับในวันนี้